เขาเจ้าชู้หรือว่ารู้สึกดีกับเราจริงๆ ก่อนฟังคำนายอย่าลืมติดตามกดใจให้หมออั้มธรรมะธาโร่ด้วยนะคะ นี่เป็นการ random นะ ใครคิดว่าใช่อยู่ฟังด้วยกัน ใครคิดไม่ใช่เลื่อนผ่านได้เลย สับสดๆกันนะคะสำหรับใครที่อยากดูส่วนตัวกับหมอคลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์และทักมาจองคิวกันก่อนนะคะอ่ะขอดูพลังงานของคุณหน่อยว่าตอนนี้คุณรู้สึกอย่างไรกันบ้างคนที่ดูคลิปนี้อยู่นะ ดูจากพลังงานต้องบอกเลยคุณมีความกังวลเนาะเพราะว่าคุณน่าจะเคย แบบผิดหวังกับความรักมา เคยรู้สึกไม่ดีกับความรักมา หรือเคยเจ็บปวดกับ ความรักที่มันไม่เป็นไปดังใจหรือว่าไม่ใช่อย่างที่คิด หรือว่าเคยผิดหวังกับความรักมา มันก็เลยทำให้คุณกังวลใจว่าตกลงแล้วสิ่งดีๆที่เขาก็ทำกับคุณเนี่ยมันเป็นเพราะว่าเขาเจ้าชู้หรือว่าจริงๆเขารู้สึกดีกับคุณจริงๆเนี่ยคุณสับสนแล้วก็ไม่แน่ใจเพราะไม่อยาก เจ็บซ้ำๆอีกไม่อยากเจ็บปวดอีกไม่อยากผิดหวังอีกต่อไปแล้วนะอ่ะมาดูกันค่ะว่าสิ่งดีๆที่เขาทำให้นะ มันเป็นเพราะเขารู้สึกดีกับคุณจริงๆหรือว่าเขาเจ้าชู้อ่ะเขาเป็นคนยังไงกันแน่ขอดูไพ่หน่อยนะไพ่ช่วยบอกทีว่าเขาเป็นคนยังไงกันแน่ ดูจากพลังงานเนาะถามว่าเขาเป็นคนอย่างไรเนี่ย ต้องบอกว่าความรู้สึกของเขานะเป็นคนที่ค่อนข้างที่เข้าใจชีวิต จะบอกว่าเจ้าชู้หรือเปล่าอาจจะ เหมือนเขารักตัวเองมากกว่าอันดับแรกนะเขารักตัวเองนะเขารักตัวเองแล้วเขาก็ต้องการให้ชีวิตของเขามีความสุขมีความสบายใจในทุกๆวันนะสิ่งดีๆที่เขาทำให้ทุกๆคนเนี่ยต้องบอกว่ามันก็เป็นความจริงใจของเขานั่นแหละที่อยากจะสื่อสารอยากจะพูดหรืออยากจะทำอะไรดีๆให้กับคนรอบตัวเขา ทีนี้ เขาเจ้าชู้หรือเปล่าที่เขาทำแบบนี้คือเขาเจ้าชู้หรือว่าเขาคิดอย่างไรเขาเจ้าชู้ไหม ดูจากพลังงานเขาไม่ใช่คนเจ้าชู้นะ แต่เขาเป็นคนตั้งใจจริงกับทุกๆเรื่องนะเวลาเขารู้จักใครรู้สึกดีกับใครเขาก็อยากจะแสดงความรู้สึกดีต่อคนที่อยู่รายล้อมรอบตัวเขานะแล้วก็อยากจะทำให้คนที่อยู่รายล้อมรอบตัวเขาเนี่ยมีความรู้สึกดีๆด้วยนะ คือเขาต้องบอกว่าเขาเป็นคนที่คิดดีคนหนึ่งนี่แหละนะคิดดีคนหนึ่ง แล้วถามหน่อยว่าสิ่งที่เขาทำให้กับคุณเนี่ย ที่มาพูดจาดีๆมาพูดดีมาทำอะไรดีๆกับคุณเนี่ยเขารู้สึกดีๆกับคุณหรือเปล่าหรือว่าเขาเจ้าชู้ ดูจากพลังงานโอ้โห ต้องบอกเลยว่าเขารู้สึกดีกับคุณจริงๆนะ มันไม่ใช่ความเจ้าชู้ค่ะมันคือความรู้สึกดีๆกับคุณจริงๆนะเป็นความรู้สึกดีๆที่มอบให้กับคุณแล้วก็อยากที่จะ เหมือนเรียนรู้คุณอยากรู้จักคุณให้มากขึ้นเขาไม่ได้เจ้าชู้นะถ้าดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยเขาไม่ได้เจ้าชู้เขารู้สึกดีกับคุณจริงๆแต่เขาอยากจะศึกษาเรียนรู้คุณไปสักระยะหนึ่งถ้าเกิดมันคลิกมันโดนใจกันไปตลอดเนี่ยก็มีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์นะยินดีด้วยนะคะ